สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์แชมพู
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาใน 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ครับ ค่ำคืนวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของเสื่อผืนหมอนใบ ของชาวจีนที่เข้ามาตั้งรกรากอยู่ในเมืองไทย หลายต่อหลายท่านประสบความสำเร็จ แล้วแน่นอนครับกว่าจะประสบความสำเร็จส่งต่อรุ่นสู่รุ่นได้ไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกที่มามีตำนานอย่างที่นี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้อนๆหมี่มั่วหมูสูตรเด็ดสูตรพิเศษที่ใส่ทุกอย่าง อยู่ที่สยามสแควร์มาเนิ่นนานมากๆ ภายใต้ชื่อร้านว่ารสดีเด็ด นี่เป็นผลงานของอาม่ากัญญาแซ่เตียว นี่เป็นรุ่นที่ 1 มาถึงรุ่นที่ 2 รุ่นของคุณเจี๊ยบพัสวีไกรเดชอุดมไพศาล ซึ่งได้เปลี่ยนชื่อแบรนด์ใหม่ rebrand ใหม่จากรสดีเด็ดเป็นเจี๊ยบรสดีเด็ด ตอนนี้เหลืออยู่สาขาเดียวอยู่ที่ศูนย์การค้าวรรัตน์ถนนจันทร์ 16 เรื่องราวทั้งหมดตรงนี้อยากนำเสนอย้อนเวลากลับไปให้คุณผู้ชมได้เห็นความทรงจำตั้งแต่วันวานมาถึงปัจจุบันนี้ แรงบันดาลใจของคนไทยเชื้อสายจีนที่มีการสอนลูกหลาน ในรุ่น สู่อีกหนึ่งรุ่นให้รู้จักความอดทน ความมานะพยายามฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เรื่องราวของรสดีเด็ดครับ
สวัสดีค่ะคุณอาร์มวิบูลย์และผู้ชมรายการ168ชั่วโมงทางช่อง 3 เจี๊ยบรสดีเด็ดรุ่นที่ 2 ค่ะ ก็จริงๆเจี๊ยบเองอ่ะเป็นคนที่ เกิดมาในยุค 90 สิเนาะเพราะว่าเรา 1974 ก็เราก็เกิดมาแล้วก็สยามแล้วอะแล้วก็มันมีเสน่ห์แล้วมันมีกลิ่นอายมันมีความหลากหลายของกลุ่มก้อนในยุคของไม่ว่าด้านอาหารแฟชั่น มันเข้ามาเต็มไปหมดในพื้นที่ของสยามสแควร์ 48 ปี แล้วก็ชอบแล้วก็หลงไหลแล้วก็ มีความสุข ไปไหนเนี่ยมีแต่คนชอบ ทักว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อเจี๊ยบรสดีเด็ดเราเป็นลูกพ่อค้าแม่ขายเนาะ เรา ต้องเป็นคนทำงานเนาะ เจี๊ยบต้องหัดเรียนรู้ลูกสาวคนเดียวในบ้านเนาะคุณจะทำอะไรถ้าคุณไม่สามารถฝึกงานด้วยตัวเองคุณก่อน เช็ดช้อนเช็ดจาน ล้างห้องน้ำพนักงานเสิร์ฟตักกับข้าวก็ต้องเป็น ลวกก๋วยเตี๋ยวก็ต้องได้ แล่เนื้อก็ต้องหัดเป็น คือมันฝังและสะสมให้ตัวเจี๊ยบเองเนี่ยมีทุกสิ่งอย่าง เข้าไปเรียนเลอกอร์ดองเบลอของประเทศไทย ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้เรียนเรื่องสูตรได้เรียนเรื่องความเข้าใจหนักขึ้นแล้วหนักขึ้น ได้เรียนรู้ได้ควบคุมสูตรได้ดูแลสูตร จะมี ส่วนผสมแบบไหน สิ่งที่แม่เราพ่อเราสอนเรามา ทำให้ควบคุมสูตรได้เนี่ย จนเรา ได้รางวัล มิชลิน จีน มันเป็นเรื่องนิสัยที่น่ารักหรือครอบครัวเราไม่รู้เนาะพอเราไปไหนเนี่ย อะไรที่เรากินแล้วเรารู้สึกว่ามันอร่อยเนี่ย โหมัน <laughs> ขีดเส้นใต้ได้เลยว่าอร่อยว่ามันเป็นแรงผลักดันในการทำให้อยากให้ทำรสดีเด็ดต่อปกติเลยเป็นคนชอบใส่เสื้อดำชุดดำมาตั้งแต่เด็กเป็นคนทาเล็บสีแดงสีของเนื้อวัวก็คือสีแดงเฮ้ยแล้วทำไมรสดีเด็ดอ่ะมันจะเป็นภายใต้แบรนด์เจี๊ยบรสดีเด็ดไม่ได้ แต่พอวันหนึ่งอยากจะทำแบรนด์ตัวเองอ่ะมันก็เป็นเรื่องขำเหมือนกันว่าทีแรกเองอ่ะก็รู้สึกด้วยความรู้สึกของตัวเองว่าเราทำร้านออกมาเป็นสีดำ แม่เราอ่ะ เจ้าของแบรนด์อ่ะรสดีเด็ดอ่ะ เขาจะรู้สึกยังไง ถ้าทำให้ถูกใจกูโดนด่าป่าวะอะไรอย่างเงี้ยกูจะโดนวีนอีกป่าวะคือแม่จะเป็นคนค่อนข้าง strict ทุกเรื่องมาก ไม่ว่าเดินทางชีวิตเป็นยังไงเราอยู่ภายใต้ของผู้หญิงคนนี้หนักมาก และแม่พูดกับเราว่า เจี๊ยบ ขอบคุณมึงมากเลย มึงเก่ง มึงเก่งมาก มึงสู้ มึงเป็นลูกคนหนึ่งที่กูรู้สึกว่ากูตั้งชื่อมึงอะ เป็นเจี๊ยบสู้ๆนะ กูขอบคุณมึง ที่มึงทำแบรนด์เนี้ยเติบโตต่อ มึงไม่เคยทิ้ง ใครไว้ข้างหลังเลย มันไม่ใช่ต้องสยามสแควร์แล้วล่ะ เจี๊ยบรสดีเด็ดเนี่ยมันไปได้อีกทั่วประเทศไทยหรือทั่วโลกด้วยซ้ำไป เราได้โอกาส แล้วก็มี generation ที่3ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เขาอะมาสานต่อ
สวัสดีครับเฟิร์สครับธีรวิทย์พุทธฤดีสุขครับทายาทรุ่นที่ 3 ร้านเจี๊ยบรสดีเด็ดสยามสแควร์ครับ เราก็เดินทางมาไกลแล้วร้านเดินทางมาไกลมาก มันก็หลายปีมากแล้วที่ไม่เคย rebrand เลย เราอยากทำให้แบบร้านมันแบบ มีภาพลักษณ์ที่น่าจดจำมากกว่าแค่ชื่อ ร้านก็จะดูแบบ modern มาก จะดูไม่เป็นร้านข้าวแกงร้านก๋วยเตี๋ยว ปกติเลย เราอยากทำให้มันจดจำว่า คนเห็นสิ่งนี้ แล้วจะจดจำว่านี่คือรสดีเด็ดสยาม ตัวผมเองผมรุ่นที่3แล้ว ถึงจะย้ายออกมาจากสยามแล้ว เราเจอลูกค้าเก่าลูกค้าก็ยังพูดคำเดิมว่าอ๋อ รสชาติเหมือนเดิมเลยนะเหมือนตอนกินเมื่อ50กว่าปีที่แล้วเลยเรายืนยันได้แล้วว่ารสชาติเราไม่เปลี่ยนแล้วนั่นคือสิ่งที่ ยั่งยืนของเรามาตลอดคือเราพยายามที่จะใช้ของที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เราอะควบคุมรสชาติอาหารให้เหมือนเดิมตลอดตั้งแต่เมื่อวันแรกที่อากงอาม่าเขาเริ่มทำ จนถึงวันนี้เราบอกเลยว่าเราก็ทำเหมือนเดิม ต้องเริ่มขยับขยายออกจากสยามแล้วผมอยากให้ร้านนั้นนะเป็นครัวกลางเพราะมันก็มีลูกค้าหลายๆคนที่เขาไม่ได้เป็นเด็กสยามแล้วแต่เขายังอยากกินแต่เขาอยู่ไกลมาก เราเองก็อยากที่จะ ไปหาเขาได้หลายๆที่ทำยังไงให้ไปแล้ว มันเหมือนเดิมมัน new normal ไปหมดอะ คนมันไม่อยู่ที่เดียวแล้วอะเดินทางน้อยลง สั่งของมากขึ้น เราก็ต้อง เข้าหากลุ่มเป้าหมายกลุ่มเนี้ย สามารถสั่งออนไลน์ได้ทาง Line Man Robinhood สั่งมาทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับเบอร์ 0982892423 เรามี Facebook ครับชื่อ เจี๊ยบรสดีเด็ดตำนานสยามสแควร์เจ้าเด็ดและเจ้าเดียว
สวัสดีค่ะรสดีเด็ดสยามสแควร์รุ่นที่1ขอขอบคุณประชาชนที่อุดหนุนขอบคุณค่ะ
เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ผมว่าเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจในแต่ละตระกูล และผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้มีความมานะอุตสาหะและก้าวไปสู่ความสำเร็จไปได้อย่างแน่นอนช่วงหน้าผมกลับเข้ามาพบกับสาวหมวยอีกท่านหนึ่ง จะเป็นการพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่เขาสร้างในรุ่นของเขาเอง วัยรุ่นคนนี้อายุ 30 ต้นๆในปีนี้แล้วเป็นเจ้าของกิจการที่แปลกใหม่มากๆคือยาสีฟันชนิดเม็ดครับคุณผู้ชมที่ใช้ชื่อแบรนด์ว่า Cheww.co สักครู่หลังโฆษณาครับ